อยู่นู่นกันนะครับ skill หนึ่ง cooldown มาแล้วก็ใส่นะครับ มาดิ ระยะไกลดูดาวเรียบร้อย ตัวอะไรก็ไม่รู้ บาคุโกหรือเปล่า รอซ้ำเรียบร้อยนะครับ มาดิ เฮ้ย หลังหลังยิงโอ้โหตัวยิงสองตัว บาคุโกเดกุกูไปก่อนละ ไปก่อนละเพื่อน ถอยเร็วถอยเร็ว โอ้โหมันตามแน่เลยว่ะ มันตามแน่เลยว่ะนี่ไงไอ้บาคุโก บาคุโก <laughs> ตามมาตามมาถอยไม่ดีโดนเกาะมาดิมันก๊อปเพื่อน มันก๊อปเพื่อนเราเห็นนะ กูเห็นนะ กูเห็นนะ แปลงร่างเป็นเพื่อนเราเหรอฮะ เฮ้ยมันเห็นเราแล้วว่ะปาไม่โดนเพื่อนมาดิมาบวกกับกูนี่ให้เพื่อนกูเติมเลือดก่อนแป๊บหนึ่งมาดินึมหนับโดนกันหมด โดนกันหมดตายนะตายนะ เล่นกับพี่อะน้องอ้าวเรียบร้อยกลับล่างตาวดาวไปหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งเจ็บหนัก ยิงหนึ่งได้ถึงสองอ้าวชิบหายมันมีพัดอันต้าด้วยเหรอวะมีพัดอันต้าด้วยกูกิ้ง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 แล้วก็นี่ไงปาหนึ่งได้ถึงสองมาดิพัดอันต้าคืน สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chincplay วันนี้ก็มาเล่น Shigaraki อีกแล้วนะครับ นี่เวลาเลือกจุดลงอ่ะทุกคนแนะนำว่าให้เลือกที่มันสามารถไปได้หลายทางนะครับ นี่สมมุติเป็นไซโคนใช่ไหมเพื่อนเลือกลงไซโคนกันเราก็จะจิ้มประมาณตรงนี้นะครับ เพื่อที่ว่าเราสามารถแบบหนีฟาร์มได้ถ้าเกิดคนมาลงไซโคนสามตี้อย่างเงี้ยเราทำไง เราจะบวกเหรอบวกมันใช้บวกต้นเกมมันใช้แบบดวงมากเกินไปในการ สู้นะครับ แล้วก็เราไม่รู้ฝีมือเพื่อนร่วมทีมว่าจะบวกหรือไม่บวกยังไงนะครับ อันนี้เห็นป่ะพอติ๊กตรงกลางปุ๊บเรามาฟาร์มสวนน้ำก็ได้สวนน้ำเมื่อกี้โล่งมีคนอยู่บนภูเขานะครับเราก็แค่ระวังตัวไว้นะฮะถ้าเกิด เขามาไล่เราเราก็หนีเข้าไซโคนนะครับ เพราะไซโคนไม่มีคนนะฮะ เหมือนกับตานี้ทีมเราก็จะสามารถฟาร์มได้หลายที่นะครับอ่านี่เห็นไหมเลเวลโดยรวมของทั้งทีมเราก็จะเยอะนะครับเลเวล skill อ่ะอ่าเพราะว่ามันจะไม่แย่งของกันฟาร์ม แล้วก็มีพื้นที่ space ให้เล่นนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือเราต้องระวังให้ดีๆนะ เพราะว่าเราจะโดนลุมได้นะครับ เราแยกกับเพื่อนเนี่ยอันนี้ก็เฮ้ยเห็นเขาบวกกันนะครับ เรา skill level ห้าก็พอจะไปมาดิยังไง ยังไง ตี้เขาบวกกันอยู่นะครับ เอ้ามาดิก็ skill อ้าวโดน trap นะครับ ตอนนี้ไอ้ดาบิ โดน trap ดาบินะครับ แล้วเราก็เฮ้ยเกาะแตกแล้ว พอเกาะแตกปุ๊บเราก็พยายามหนีก่อนนะครับ กลับวิ่งไปหาเพื่อนนะฮะ ไหนยังไงเฮ้ย โทโดมาตรงนี้เหรอมาดิมาดิกิ้งหลบกิ้งหลบนะครับเกาะเราแตกแล้วเลือดเราน้อยกิ้งหลบกิ้งหลบไปกิ้งหลบไปเจอเดกุอีกกิ้งหลบกิ้งไปก่อนกิ้งไปก่อนครับเขายิงไม่โดนเห็นปะเขายิงยากมากนะครับ แล้วก็ไปครับ พอได้โอกาสก็รีบวิ่งครับ แล้วก็เนียนปั๊มยาแป๊บเพื่อนเราก็ออกไปช่วยแล้วเห็นปะ อ่า จังหวะนี้เขาเหมือนจะหลงนะครับ เดี๋ยวเราค่อยตามเพื่อนออกไปนะ ปั๊มยาก่อน ปั๊มยาก่อน แล้วก็ไปครับ เห็นไหมข้อดีเราจะได้ level skill กันทั้งทีม แล้วก็ไม่แย่งของกันฟาร์มนะครับ การลงแบบตรงกลางทำให้เรามีตัวเลือกนะ ไม่ใช่ลงจิ้มไปที่ไซโคนแบบตรงกลางอย่างเงี้ยมันก็ อ้าว ยังไง มาดิ level up นะฮะ อยู่ไหนวะ ปั๊บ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  โอ้โห หายว่ะ หายว่ะ มีใครโดดลงมา มีใครโดดลงมา อ้าว ไม่โดน อุลารากะอย่างนี้จับหักคอ อุ๊ย ไม่โดน ขอหักคอหน่อย ขอหักคอหน่อยเพื่อน อือหูไปเร็วเกิน ไปเร็วเหลือเกิน มันอยู่ไหนแล้ววะ อยู่ไหนแล้ววะ อุลารากะ โอ้ย อยู่นี่ อยู่นี่ โอ้โห ไม่โดน มันกิ้งหลบ มันกิ้งหลบ อ่า ดาว เรียบร้อย อุลารากะนะครับ ขอเตะหน่อยละกัน โอ้โห ดูการ level skill โคตรเยอะ ช็อตนี้เลเวลเก้าแน่นอนนะครับ โอเค แล้วก็ไปครับ เดี๋ยวจะบวกได้นะฮะ อัพ skill ก่อน เฮ้ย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  เพื่อนโดนไล่ เพื่อนโดนไล่ก็ช่วยเพื่อนโดนนึบหนับนึบหนับ แรงนะ แรงนะ เอา เอา เรียบร้อย เกาะแตกไปครับ ยังไงหักคอไม่โดน อยู่ไหนวะ สงสัยจะบินขึ้นข้างบน นั่นไงกูว่าแล้วบินขึ้นข้างบนกูจะตามยังไงแล้ว โอ้โห ไอ้พวกแบบ ตัวเดินดินกินข้าวแกงนี้แบบไม่ชอบนะครับ เวลาโดน พาไปเล่นข้างบน เราจะปีนขึ้นไปก็เสียเปรียบนะ ไม่เอานะครับ ยังไง ยังไง เหมือนจะมีคนบวกกันตรงนี้ นึบหนับ เราก็สวนไปดิ อ่า มาดิ เดกุ เดกุเกาะแตก เดกุ มา เดกุตามมาข้างนอกเหรอ เดกุดึงมา ต่อยไป ยังไง มาดิ จะ จะดาวแล้ว มันจะดาวแล้ว มันจะดาวแล้ว ขออีกทีเรียบร้อยดาว ตัวที่สอง แล้วก็ finish ไปเลยครับ กึบ เตะหน่อย ฮ่า เก็บของ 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 เอาละ ต่อไปก็อัพ skill สองกับหนึ่งนี่ เอ้ย สองกับสามนี่ก็เลือกเอาเลยนะ ว่าชอบ อ่า skill วิ่งเยอะๆ หรือว่า skill สองนะครับ เราก็สลับสลับกันไป เพื่อนเราบวกอยู่ป่ะ อ้าว เพื่อนนี่วะ <laughs> เฮ้ย โทษ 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 เพื่อน เราลั่นไปหน่อยนะฮะ <laughs> จะ skill ใส่เพื่อนซะแล้ว ไปครับ หาบวกต่อ ห้าทีมแล้วเหรอ โอ้โห โคตรเร็ว ห้าทีมแล้วอ่ะ เขาตายกัน เอ้ย ใครวะ ใครวะ อยู่ไหนวะ นี่บาคุโก ไอ้บา อุ้ย นึบหนับ นึบหนับมาดิ โอ้โห โอ้โห โดนกัน กี่ตัววะน่ะ โดนกันหมด ดาวไปหนึ่ง ไอ้บาคุโกลงมาว่ะ บาคุโกลงมากูไปก่อนละ อ้าว เรียบร้อย เอาดิเอาดินึบหนับนึบหนับยังไงสามศพเราสามศพก่อนเพื่อเรายิงบาคุโกอยู่นะครับเออดาวตายไปหนึ่งตายไปหนึ่งตายไปหนึ่งแล้วเรากูโดนอีกแล้วกูโดนกูกิ้งหลบไงกิ้งหลบแล้วก็ skill ออกมาก่อนนะครับเนี่ยต้องกิ้งหลบนะทุกคนบางคนแบบไปกระดงกระโดดหรือวิ่งธรรมดานี่ตายนะครับกิ้งนะเวลาโดนยิงนะครับเดี๋ยวเติมหมูให้เลยเพื่อนเพื่อนบวกไปเพื่อนเพื่อนบวกไปไอ้บาคุโกะมันไล่อยู่ไล่เพื่อนเราอยู่นะครับ บาคุโกะปั๊บได้แล้วเพื่อนไล่เหรอไล่เพื่อนกูเหรออุ้ยไม่โดนเลยว่ะมันว่าโอ้โดนแล้วโดนแล้วมาดิ หนีเลยว่ะหนีเลยว่ะ หนีเลยว่ะบาคุโกไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะเพื่อนมันไปไหนแล้ววะ ไหนอะ หายเฮ้ยปีนข้างบนเหรอไหนวะ นี่ไง เดกุเหรอเดกุ ยังไงเดกุลงมาเหยียบไฟโอเคคำนวณไปแล้วลงมาเหยียบไฟนะครับ ไหนวะ อ้าวยิงกูเหรอนึกว่าไม่ถึงหรือไงนึกว่าไม่ถึงเหรอแล้วกูไปยาวดูดิโอ้โหถึง <laughs> โคตรไกลนะครับ ยังว่ะ skill หนึ่งหมดว่ะ skill หนึ่งหมดรอแป๊บรอแป๊บแล้ว ปาหนึ่ง skill หนึ่งโคตรไกลยังไง ไม่โดนเลยว่ะทุกคน ไหนวะอยู่ไหนวะเพื่อนเราวิ่งไล่แล้วเพื่อนเราวิ่งไล่เพื่อนเราวิ่งใส่ แป๊บหนึ่งเพื่อน ขอเติมเกาะก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวโดนนะโดนนะนึบหนับนึบหนับยังไงยังไงตัวไหน ที่ไหนวะ ที่ไหนวะ อยู่นู่นกันนะครับ skill หนึ่ง cooldown มาแล้วก็ใส่นะครับมาดิระยะไกลดูดาวเรียบร้อยตัวอะไรก็ไม่รู้ บาคุโกหรือเปล่า รอซ้ำเรียบร้อยนะครับ นี่ไอเดกูอยู่นี่ ยิงกับใครอยู่ไม่รู้โดนไปหนึ่งทีโดนไปหนึ่งทีนะครับ เพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อนเราเติมเกาะให้เลยเติมเกาะให้เลยเพื่อน เติมเกาะให้เลยเดี๋ยวเพื่อนตายนะครับเติมเกาะให้ ฮึบจริงๆเกาะเราเต็มอยู่นี่เติมให้เพื่อนนะครับนะใจดี มาดิเฮ้ยหลังหลังยิงโอ้โหตัวยิงสองตัว บาคุโกเดกุกูไปก่อนละไปก่อนละเพื่อนถอยเร็วถอยเร็ว โอ้โหมันตามแน่เลยว่ะมันตามแน่เลยว่ะนี่ไงไอ้บาคุโกบาคุโก <laughs> ตามมาตามมาถอยไม่ดีโดนเกาะแตกตามผิดตัวแล้วน้อง ตามมาเกาะแตกเฮ้ยเพื่อนเพื่อนไหวปะน่ะเพื่อนเราเพื่อนเราไหวปะนะทุกคนอยู่ไหนแล้ววะกูไปสักไกลเลยเพื่อนเดี๋ยวหาไอ้สองตัวนั้นก่อน โอ้โหเพื่อนไปสักไกลเลยช็อตนี้ ต้องไปช่วยว่ะอ้าวเรียบร้อยเพื่อนเราดาว โอ้โห แล้วเราเหลือตัวคนเดียวนะครับอีกคนนึงมันออกไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ลืมดูเลย โอ้โหเพื่อนงั้นเดี๋ยวเรามีชุบนะครับเราแอบเนียนก่อนดีกว่าแอบเนียนก่อนดีกว่ารอไอเดกุมัน ไปที่อื่นก่อนนะครับ แอบเนียนดีเปล่าวะหรือซัดมันหรือซัดมันดีวะมันเหลือคนเดียวปะเนี่ยไม่เห็นเพื่อนมันเลย เหลือคนเดียวปะเนี่ยเอาปะเอาปะเอาสักหน่อยปะไปฮึบฮึบหนึ่งที เอาว่ะโดนหนึ่งทีวิ่งหนีตูดชี้ไปเลยอยู่ไหนอยู่ไหนไปแล้วว่ะเขา skill ไปละเฮ้ยเฮ้ยยิงสวนมียิงสวน โอเคไปเก็บเพื่อนก่อนแล้วกัน เก็บศพเพื่อนแล้วเดี๋ยวชุบก่อนหาที่ชุบก่อนเหลือสามทีมโอ้โห มาดิต่อมาต่อโดนอีกหนึ่งทีขู่ขู่นะครับเรา skill โคตรไกลเห็นปะมาดิ <laughs> หาที่ชุบก่อน เฮ้ยตรงนี้มันนอกวงนี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตื่นมาเพื่อนฮึบ มาช่วยกันมาช่วยเป็นโล่หน่อย <laughs> อ้าวเหลือสองทีมชิบหายแล้วเหลือทีมอะไรบ้างวะเนี่ย โอ้ อย่าบอกนะว่าเหลือทีมสาม ถ้าเหลือตี้สามนี่แย่เลยนะ แล้วเราเหลือสองคนเราต้องเก็บสองว่ะทุกคน เพื่อนเอ่อเอาไงดี เอาไงดีเพื่อน เอ่อ หาทำเลที่เราได้เปรียบไหมหลังเนินหลังเนินปะไปเพื่อนหลังเนิน หลังเนินหลังเนินนี้หลังเนินนี้ หลังเนินนี้เราได้เปรียบนะครับมาเล่นตรงนี้ วงขอมาวงตรงนี้นะ เอออยู่ตรงนี้ไว้อยู่ตรงนี้ไว้เอาวงไปซะนู่นเลยโอ้โหวงไม่ดีว่ะทุกคนเฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งวิ่งไปอย่าเพิ่งวิ่งไป โอ้โหเพื่อนชิบหายอันนั้นนั่นไงโดนดิโดนดิ skill ช่วย skill ช่วยระยะไกลเราอยู่ตรงนี้ได้เปรียบกว่าเพื่อน โอ้โหเพื่อน ไม่น่าวิ่งเข้าไปเลย รอ skill มาดิมันก๊อปเพื่อนมันก๊อปเพื่อนเราเห็นนะกูเห็นนะกูเห็นนะแปลงร่างเป็นเพื่อนเราเหรอฮะ เฮ้ยมันเห็นเราแล้วว่ะปาไม่โดนเพื่อนมาดิมาบวกกับกูนี่ให้เพื่อนกูเติมเลือดก่อนแป๊บหนึ่งมาดินึมหนับโดนกันหมดโดนกันหมดตายนะตายนะเล่นกับพี่อะน้องอ้าวเรียบร้อยกลับล่างตาวดาวไปหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งเจ็บหนักยิงหนึ่งได้ถึงสองอ้าวชิบหายมันมีพัตอันต้าด้วยเหรอวะมีพัตอันต้าด้วยกูกิ้ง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 แล้วก็นี่ไงปาหนึ่งได้ถึงสองมาดิพัตอันต้าคืนโอ้เพื่อนเราตายว่ะชิบหายแล้วเอ้าโอ้โหโดนลุมละตายแล้วกู มาดิมาดิกูกิ้งก่อนยังไง เดกุอ้าวบาคุโกไปไหนแล้ววะมาเป็นเดกุแทนเป็นเดกุมาดิ โอ้โหใครจะไปไหววะไอตัวยิงเหลือตัวยิงสองตัวโอ้โห เมื่อกี้เพื่อนเรามันไปโดนก่อนมันไม่น่าวิ่งเข้าไปเลยทุกคน ถ้ามันรอบวกแบบในพื้นที่ที่เราได้เปรียบอาจจะได้อยู่นะ โอเคไม่เป็นไรครับตอนนี้ก็สุดๆแล้วได้ที่สองนะครับเหลืออยู่สองคนนะเพื่อนเราออกหนีไปหนึ่งนะโคตรติ่มเลย โอ้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยดิ ห้าพันหก โอ้โห damage ห้าพันหกไปแล้ว บวก พันหนึ่งร้อย นะครับ ตานี้ไม่ได้แชมป์ โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบใจถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ส่วนใครไม่ชอบก็อย่าลืมกดติดตามเช่นกันนะครับ เพราะว่าเราอยู่กันด้วยการบังคับนะฮะ <laughs> โอเค ขอตัวลาไปก่อนแล้วคลิปนี้ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน see you